เป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องสำหรับกรณีนักร้องหนุ่มหนุ่มกะลายื่นฟ้องจูนเพ็ญชุลีภรรยาในข้อหายักยอกเงินบริษัท 66 ล้านบาท จนเป็นประเด็นร้อนอย่างต่อเนื่องนั้น ต่อมาค่ะทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความของนักร้องหนุ่มที่ขณะนี้อยู่ในระหว่างการอุปสมบทเปิดเผยว่าข้อเสนอที่หนุ่มกะลาได้ยื่นให้จูนไปพิจารณา 6 ข้อมีดังนี้ค่ะ 1. ยึดหลักความสุขในครอบครัวจะต้องไม่มีคดีความกันอีกต่อไป 2. ทรัพย์สินจะต้องแบ่งกันตามกฎหมาย โดยให้นำทรัพย์สินทั้งหมดออกมาตีแผ่ บ้าน รถ ที่ดิน เงินฝากว่ามีเท่าไหร่แล้ว แบ่งครึ่งหาร 2 3. เรื่องหนี้สินต้องแบ่งคนละครึ่ง ไม่ว่าจะเป็นหนี้บ้านหนี้รถหนี้คอนโด ให้แบ่งกันคนละครึ่ง 4. เรื่องบุตรให้มีอำนาจปกครองบุตรร่วมกันเพราะเด็กยังอายุน้อย ต้องมีทั้งพ่อและแม่คอยดูแลพร้อมกัน 5. เรื่องหย่าทั้งสองไม่สมัครใจที่จะอยู่ด้วยกันแล้ว ก็ต้องหย่ากัน และ 6. เรื่องมือที่ 3 จะร่วมเจรจาทีเดียวให้จบก็ได้ หรือไม่รวมก็ได้ค่ะ